โบราณกับแบบใหม่ครับแบบใหม่เป็นดอกไม้แบบใหม่ ก็จะเดิน ก็จะมา เดิน
Missing someone.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พี่ปอจะมาสอนแอป Mobizen นะคะยูฮูเย่ โอเคค่ะ ก็จะบอกว่าถ้าเกิดเราต้องการกด แบบ บันทึกหน้าจอให้กดที่สี่เหลี่ยมถ้าเกิดต้องการให้มันหยุดนะคะ ให้เรากด ที่นี่นะคะ ให้เรากดที่เครื่องหมายหยุดอันที่สองถ้าเราจะถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปอันที่สามอยากถ้าเกิดเราจะไลฟ์แล้วกดอันที่สี่เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะจะบอกเลยว่าเดี๋ยวพี่จะแบบมีการบอกด้วยนะใช้แอปนี้นะคะเราก็จะทำการเข้าไปบอกแล้วเนาะ สำหรับใครที่จะโหลดนะคะ โหลดได้แค่ เครื่องแอป โหลดได้ทุกอันนะคะ แต่ถ้าเป็น iPhone ไม่สามารถที่จะโหลดได้
แต่น้องผู้หญิงก็มีแฟน
iPhone ไม่สามารถที่จะโหลดได้เนาะ
สวยๆนี่
ถ้าเป็น จะบอกว่าถ้าเป็น iPhone เราต้องอัดหน้าจอนะจ๊ะ
เห็นแฟนทอมหมดเลยนะ
ไม่สามารถที่จะ ใช้ แอป อัดหน้าจอมาได้นะคะ นี่จ้า ก่อนแรกนะคะ เราก็ จะต้อง นี่เนาะ เห็นไหม แอปนั่นแหละทุกคน แอปนั้นแหละพี่ก็จะเข้าไปอีกทีเนาะ ให้เราเข้าตรงนั้นแล้วก็ไปที่ Play Store แล้วก็ไปที่ Play Store นะคะ โอ้ยยังกดไม่โดนแล้วก็กดไปที่ Play Store เนาะ กดที่ Play Store นะคะ กดที่ค้นหาแอปและเกม เนาะ กดไปเลย กด ค้นหาแอปและเกมนะคะ แล้วก็พิมพ์นะคะว่า MOBIZEN นะคะแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะคะ MOBIZEN นะคะ แล้วก็ต้องมีคำว่า Mobizen App บันทึกหน้าจอเนาะ เป็นของเมืองไทยนะคะ เมืองไทยเป็นคนสร้างมาเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดเปิดได้เลยเนาะ ก็จะมีด้วยกันถึง2อันอันนี้ด้วยเนาะ ซึ่งพี่ใช้อันแรกพี่ไม่ได้ใช้ LG นะคะ Mobizen LG นะพี่ไม่ได้ใช้เนาะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย